จีเราของเฮาในมื้อนี้ก็ประมาณนี้ ว่ายเฮากะ
อยู่ก่อนทำไม
ออกมากินหญ้าอยู่แคมเดิน ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคน มื้อนี้สามีสิพาทุกคนไปหาหน่อไม้นะพี่น้องเนาะมื้อแรกนี่เพราะเพิ่นว่าอยากกินแกงหน่อไม้นะเพราะเพิ่นก็เลยเฮ้อเฮาไปหาวัตถุดิบพี่น้อง เฮาก็มาหาน้ำหน้านี่แหล้วพี่น้องนะเดี๋ยวเฮาไปหาหน่อไม้กันเลยพี่น้องเราไปเบิ่งกันว่าเราได้บ่นะเดี๋ยวไปกันเลยเนาะ อันนี้ก็คือทางที่เฮาสิไปหาหน่อไม้พี่น้องเนาะหา แคมหน้านี่แหละนะ เดี๋ยวจะมีสิไปเบิ่งเนาะเพราะว่ายามนี้หน่อไม้เพิ่นก็เริ่มเหี่ยวเริ่มสูงหมดแล้วเนาะ เบิ่งว่ามันละมีอยู่บ่นะ มื้อนี้แม่นเฮาสิเอากระปูแดงแล้วก็จีล้อพร้อมพี่น้องมือแกงเสื้อหน่อไม้แล้วก็ หามาโบบพร้อมเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นแม่นจะมีสิไปหาหน่อไม้ก่อนนะพี่น้องนะ มาเบิ่งว่ามันละได้จักอย่างพี่น้องมื้อนี้นะ หลายอย่างเลยที่เฮาจะแกงเสื้อหน่อไม้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ นี่พี่น้องตอนนี้เฮามาฮอดกอหน่อไม้นะ มาฮอดกอหน่อไม้แล้วเดี๋ยวเฮาไปหาเบิ่งว่ามันมีหน่อไม้บ่เนาะ หน่อไม้กระดูกเริ่มน้อยแล้วนะพี่น้องนะก็มีอยู่เนาะนี่ หักเอาเลยนะ เบิ่งเนาะพี่น้องมดก็มีนะที่จับน้ำหน่อไม้เนาะนี่ เฮาก็เคาะเอาก่อนนะเดี๋ยวมันครบเนาะ มดทั้งหมดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าโดงมีลายโดงมีใหญ่นะ พอได้แกงเนาะ มื้อนี้แม่นเฮามาหาผู้เดียวนะพี่น้องนะ หน่อไม้ของเฮาก่อนนี้ได้ลายโด่งเติบพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็เก็บเสื้อกระต้าเลยนะพี่น้องมือซ้อมอยู่ถิงเนาะ ได้ลายโด่งเติบ แล้วเฮาก็มาหาแถวเดินหน้าเมเท่าพี่น้องเนาะ แถวเดินเลยนะพี่น้องนะมีก่อนหน่อไม้พร้อมเนาะ หน่อไม้ก็มีอยู่นะพี่น้องนี่
แหยงมันที่มันแตะออกตามกกมันพี่น้องเนาะ
อันนี้แห้งโด่งใหญ่เติบ
ยามนี้ก็สิมีแหยงหน่อไม้หลายนะโดงมันก็สิแบบว่าสูงเหี่ยวหมดแล้วเนาะ
หางเอาพี่น้องเนาะ มันอยู่สูงนะ
หักลงมาแล้วก็ได้หลายแยงเติบเนาะเนาะเฮาก็เก็บเสื้อกระต่าเลยพี่น้องแล้วยังซ่อมน้ำลังนะ
ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ก่อนเอาไหมพี่น้องนี่ แล้วก็มาเอาผักสะแงะหน้าพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ผักสะแงะหน้ากันหลายหลายพี่น้องงามงามนี่ ไปทางเลิกเห็นแต่ผักสะแงะหน้าทั้งมันเลยเนี่ยนี่ เด็ดเอาเลยพี่น้องเนาะ เอามือเชื่อแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ หอมหอม เอากับนึงน่าจะพ่อพี่น้องเนาะ แถวนี้แม่นผักสะแงะหน้าทั้งเบิดเลยพี่น้องเนาะ ทางหน้าสมีแม่นหลายหลายนะนี่ เป็นป้าเป็นป้าอยู่เนาะ เบิ่งพี่น้อง ยอดใหญ่ใหญ่งามงามเขียว เต็มเลยนะ หลังจากที่ได้หน่อไม้แล้วต่อไปให้เราสิไปหาขุดจิล้อพี่น้องเนาะกับบัวแดงแม่นเฮาให้มิเท่าขุดให้นะเพราะว่า เฮาขุดมีเป็นไปเลยนะพี่น้องนะ กับบัวแดงกับมันจะอึดนะพี่น้องมันมีมีหลายเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามีเฮาละได้บ่นะ ก็มากินชมมะขามแจ๊กน้อยพี่น้องมะขามยามที่พักนะ เนี่ย กินกับจำกือพี่น้องไอ้ไม่ได้เจียวไปได้จำเนาะ อยู่หน้านะพี่น้องไม่ได้ถือเครื่องมาครบเลย อืม ตอนสายๆประมาณสิบโมงเฮาก็สิมาหาขุดจิรอพี่น้องนี่ ขุดจิรอหลายๆเนาะช่วงนี้สามีก็ขุดได้หลายโตตึบแล้วนะ นี่พี่น้องเบิ่งนี่ อยู่คือๆเดียวเลยเนาะ นี่ นี่เป็นเพาะหูเข้าไปนะพี่น้องนะ นี่พี่น้องโอ้ยขุดจิรอ ซ้ำหลักขุดเนาะ หลายๆ เดี๋ยวเฮามาลงมือขุดคุยนี้ก่อนนะ นี่พี่น้อง หัดเลยนะนี่ จีเราของเฮาในมื้อนี้ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะเอาช่ำพ่อกินกับพ่อนะ ช่วงนี้กินแต่จีรอคู่มือคู่มือพี่น้องไอ้พี่ลึกเนาะ บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเนาะงูควายเฮากะ ออกมากินหญ้าอยู่แคมเดิน แคมเทงแล้วเฮากะสิได้เอาควายไปพุแล้วนะ เอางูควายไปพุแล้วพี่น้องเนาะพ่อพุละ แล้วเฮาก็เฮามาหามะโบบอยู่สวนมันพี่น้องนี่ มะโบบก็เป็นน้ำกกมันต้นนี่เลยนะ มะโบบ มะโบบดอนเนาะ ได้สองหน่วยแล้วพี่น้องเนาะ ไปเอามาได้หลายหน่วยพี่น้องเนาะหกหน่วยเลยเต็มกระต้าเลยนะมะโบบเฮา เมื่อแกงใช้หน่อไม้เนาะ